สวัสดีค่ะ ได้ออกมาเดินอยู่กลางหิมะอีกแล้ว ชอบจังเลย โอ้สวยจัง ชอบจังเลยค่ะ สวยมาก อุ้ย ปุยใหญ่นะเนี่ย ชอบจังเลย Upstate หิมะจะเยอะกว่าที่ city ค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิจะต่างกัน โห สวยจังเลย <laughs> สวยมากค่ะ เริ่มหนานิดนึงแล้ว เริ่มหนานิดนึง จะมีเสียงคนสตาร์ทรถอยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้โห สวยมาก เป็นคนที่ชอบหิมะจริงๆ โอ้โห นี่ตกเยอะนะเนี่ย แต่ไม่ใช่พายุค่ะ ถึงไม่ใช่พายุ แต่ถ้าหากตกแบบนี้ทั้งคืนติดต่อกันครับ หิมะจะสูงนะ แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะสูงกี่เซน กี่นิ้ว ชอบจังเลย ว่าจะเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> นึกไม่ออกค่ะ โอ้สวยมาก อันนั้นน่าจะเป็นต้นมิ้นท์ เป็นต้นมิ้นท์ค่ะ ช่วงนี้พวกกระรอกต่างๆหลบหมดเลย จำศีลอยู่ในโพรงค่ะ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเขาจะเก็บพวกลูกไม้พวกโอ๊กพวกอะไรฮะ ไปตุนไว้ในโพรงเขาช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวเนี่ยจึงไม่มีปัญหา ส่วนหมีนั้นก็เหมือนกันค่ะจำศีลอยู่ในถ้ำแล้วนั่นนะคะตรงปลายนิ้วนู่นน่ะจะเป็นภูเขา ว่าจะเดินไปดูตรงที่เคยไปเก็บเห็ดยาที่มาครั้งก่อนมันไปไม่ได้เพราะว่ามีพายุหิมะ ครั้งนี้ก็ยังไปไม่ได้ เพราะว่าพื้นยังเป็นหิมะอยู่แบบนี้ มันเดินลำบากมากค่ะ แล้วก็ทางขึ้นมันลาดชัน มันจะลื่นค่ะ ลื่นได้จริงๆ จึงบอกว่า โอ้อย่าไปเลย เพียงแค่จะไปทำคลิปเก็บเห็ดยาค่ะ มันไม่คุ้มกับความเสี่ยง ปุยใหญ่เหมือนกันเนี่ยค่ะ ปุยใหญ่ ยังไม่ลืม <laughs> พายุหิมะครั้งนั้นเลย ที่ครั้งนั้นนะคะ เดินมาถึงตรงเนี้ย คือเดินลุยมาจากตรงนั้นนะคะ โทษนะคะ ส่ายเร็ว เดินลุยมาจากประตู เดินมาถึงตรงกลางเลยสนนะคะ หอบแล้ว เพราะว่าหิมะสูงเลยเข่า มันเดินยากมากค่ะ พอมาถึงตรงนี้เกือบเป็นลม ได้เรียกคนช่วยเพราะว่าคนเขาเพิ่งออกจากประตูมาแล้ว เขาจะเดินไปที่จอดรถตรงนั้นไงค่ะ เรียกให้เขาช่วยแล้วตอนนั้นไม่เป็นแบบนี้นะ หิมะมันจะเต็มไปหมดสูง แล้วตรงเนี้ยสูงท่วมหัวเลยค่ะ เพราะเขาจะไถหิมะจากถนนค่ะมากองรวมกันเอาไว้ อุ้ยยังจำไม่ลืมเลยแต่สนุกนะ สนุก ไหนลองซิว่า เนี่ยค่ะ โทษนะคะ ใช้เท้าเหยียบเห็นไหม เหยียบไปปุ๊บ มันข้างล่างมันเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ มันไม่สามารถที่จะทิ้งตัวลงได้ ทิ้งตัวลงได้นี่หัวแตกเลยค่ะ เพราะว่าข้างล่างจะเป็นน้ำแข็งเนื่องจากว่าหิมะทับถมกันมาเป็นเดือนๆแล้วค่ะ เย็นจัดแล้ว ข้างล่างเป็นน้ำแข็ง ลองสิ นะคะ เนี่ย ถ้าลองล้มตัวลงสิหัวแตกเลยแหละ อันนั้นก็เป็นทางเดินที่เดินไปกับลูกครั้งก่อนนู้นค่ะ โอ้ยเย็น เย็น เย็น ไหนลองเดินไปดูตรงด้านข้างสิ เย็นแล้วนะคะ เข้าไปข้างในก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเริ่มเย็นแล้วไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย ไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า เนี่ยตรงจุดเนี้ยเขาจะมีไฟฮะ ไฟจากตรงไหนไม่รู้มีหลอดไฟแล้ว กลางคืนหิมะโปรยลงมา สวยมากเลยค่ะ ตรงจุดนี้น่ะ สวยจริงๆ นั่นแหละบรรยากาศ อุ้ยชอบ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ